พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ขาดไม่ได้กระเทียมลูกโดด แซ่บ เข้ากัน ตึงตึงตึง Hello everyone everywhere สวัสดีครับ ลุงอ้วนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว มื้อนี้มาหาแนวแก้ไขมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ พี่น้อง ห่างหายไปหลายคลิปครับ เพราะว่าช่วงนี้ลุงอ้วนก็ร่างกายไม่ค่อยสบายนะครับ อ่ะ มีแนวแซ่บๆ ฝากพี่น้องคือเก่าครับ ปื้ย พี่น้อง เฮ้ย ส้มงัวใหญ่ครับ ส้มงัวลุงอ้วนคึดอยากอีกแล้ว เลยเฮ็ดขึ้นมาอีกครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายเด้ เฮ็ดขึ้นมากิน อ่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ อ่ะ เต็มกระติก บรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่สวนครับ อยู่สวนมะพร้าวนะครับ เพราะว่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาช่วงนี้ก็ฟ้าฝนลงตลอด มามามา แซ่บกันแล้วพี่น้อง ลุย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  โอ้ คึดอยากไหมพี่น้อง ลุงอ้วนเคยกินไปละคลิปหนึ่ง วันนี้ก็จัดมาเหมือนเดิม โอ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ย อย่า ส้มวัววันนี้ทั้งหมด 1 กิโลนะครับ คัดเนื้อเน้นๆ มาทำ โอ้ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ เอานี่ออกก่อน พี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ เนื้อเน้นๆ เลยครับ มามามา แกะห่อเดียวพอนะครับเนาะ <laughs> อ่ะ เอาเท่าที่อิ่ม ป๊าด คืออยากกินพี่น้อง พอส่วงไข่นะ จัดเลยนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ กับลูกโดด ว้าว มา ผักเคียง แตงกวา มะเขือ แซ่บ ส้มกำลังดีพี่น้อง กระเทียมเมื่อกี้ ขาดไม่ได้กระเทียมลูกโดด ใส่เลย จวด พี่น้อง จวดจาดครับ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้ฝนตกดีพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนาะ แซ่บๆ กัน ลูกโดด กระเทียม เข้ากันครับพี่น้อง ต้องเผ็ดๆ ค่อยอร่อย ส้มงัวบ้านเฮาครับ ทำแบบบ้านๆ แซ่บแบบบ้านๆ เฮา มื้อนี้อยู่ฮ่ม อยู่ฮ่มตะขบ อาจจะมีแดด มีเงาตกนะครับพี่น้อง บรรยากาศยังไง แบบบ้านๆ อร่อย แซ่บๆ แซ่บครับ มีเสียงนก นกประหลอดบ่พี่น้อง เพิ่นมากินลูกตะขบ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง มันเข้ากันครับ ลุงอ้วนกินบ่หมดนะครับหนึ่ง เดี๋ยวไปกินต่อ แซ่บเข้ากัน จวดจวด ครับ คันบ่กินเผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง กินหม่ำกินส้ม ข้าวเหนียวทำไมถึงต้องร้อนๆ ความร้อนมันขับความเผ็ด ไม่ใช่สกัดนะครับ ขับให้เผ็ดขึ้น เพิ่มอรรถรสในการกิน อร่อย เป็นแบบฉบับอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป ครับ จวด เป็นเมนูที่ลุงอ้วนมัก มีหม่ำมีส้มนะครับ ผมว่าเราไปกินต่อ อีกคำหนึ่งพี่น้อง แดดไล่แล้ว จวดแฮง แซ่บสุดเท่านั้น นะ กินไปด้วย เป่าพริกไปด้วย <laughs> ส่วงไข่พี่น้อง เหงื่อแตกซะๆ ลุงอ้วนเหงื่อหลาย ก็เลยเอาผ้าขาวม้าครับ มาคล้องคอไว้ ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีบางคนเพิ่นบอกว่าลุงอ้วนเหงื่อเจ้าหลายหลาย ลุงอ้วนก็พยายามครับ เพราะเป็นคนเหงื่อหลาย กินไปก็ประมาณนี้พี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ส้มงัว จ้า ส้มวัว ส้มวัวไส้ใหญ่ <laughs> ลุงอ้วนเฮ็ดมาโลหนึ่งครับ สามชิ้นนี่โลหนึ่ง คัดแต่เนื้อมาทำกินออกคลิปอย่างเดียวนะครับ บ่ได้ทำขาย อ่ะ มาฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆ สำหรับสายหม่ำ สายส้ม สายเนื้องัว กับข้าวเหนียวร้อนๆ กับบรรยากาศวันนี้ที่บ้านสวนนะครับ เอา ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วยครับ ลุงอ้วนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เสียงแหบเสียงแห้งแล้ว เหงื่อออก เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน